หูฟังบลูทูธเปลี่ยนหน้ากากได้แบนบล็อกกัน มาในกล่องแบบนี้แกะดูกัน unbox มาเรียบร้อยแล้ว ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี หูฟังบลูทูธเปลี่ยนหน้ากากได้ รุ่น G ศูนย์ ห้า D สายชาร์จแบตเตอรี่แบบ Type C แถมจุกยางเพิ่ม สอง ขนาด แถมสายคล้องคอสแตนเลสหนึ่งเส้น และคู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบตัวหูฟังกันนะครับ อันนี้ไปทางด้านหน้า มีที่แขวนสายห้อยคอ อันนี้ไปทางด้านหลัง บริเวณด้านหน้าสามารถหมุนเปลี่ยนหน้ากากได้ หมุนลงนะครับ และหูฟังอยู่ในนี้ ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C เอาหูฟังออกมาดูกันนะครับ อันนี้ไปทางด้านนอก อันนี้ไปทางด้านข้าง อันนี้ไปทางด้านใน ใส่จุกยางมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองฟังเสียงหูฟังกัน เปิดบลูทูธขึ้นมา แต่เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่มีชื่อว่า G ศูนย์ ห้า D เดี๋ยวมาลองฟังเสียงหูฟังกันนะครับ สำหรับวิธีการควบคุมคลิปวิดีโอผ่านทางหูฟัง ตอนนี้คลิปวิดีโอกำลังเล่นอยู่นะครับ ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวให้แตะหนึ่งครั้ง คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าต้องการให้คลิปวิดีโอกลับมาเล่นเหมือนเดิมก็แตะหนึ่งครั้ง คลิปวิดีโอก็จะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไปให้แตะหูฟังข้างซ้ายค้างเอาไว้ จะเริ่มเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิม ให้แตะหูฟังด้านขวาค้างเอาไว้ จะย้อนกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงให้แตะเร็วๆสองครั้งที่หูฟังด้านขวา เสียงจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการลดเสียงหูฟังให้แตะเร็วๆสองครั้งที่หูฟังด้านซ้ายเสียงจะลดลงไป ถ้าต้องการคุยกับ Siri ให้แตะเร็วสามครั้ง คุยกับ Siri ได้เลย ใส่สายคล้องหูฟังก็จะสวยเท่แบบนี้เลยนะครับ ใส่คล้องคอเดินเท่ๆได้เลย เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ จับสัญญาณได้ไกลมากถึง สิบ เมตร กล่องเคสชาร์จมีแบตเตอรี่ขนาด สองร้อย มิลลิแอมป์ที่หูฟังแต่ละข้างมีแบตเตอรี่ขนาด สามสิบ มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ ห้า ชั่วโมง กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์มาคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ